2568 วันนี้แม่ค้าจะมานำเสนอโกสนนะคะ ประเภทโกสนไม้ใบกลม โกสนเนี่ยเป็นไม้ประดับประเภท ไม้โชว์ใบนะคะ สีสวย สีใบสวย เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ถ้าหากนำไปปลูกประดับบ้านประดับเรือน กระถางแรกวันนี้ที่จะนำเสนอก็คือ มีชื่อว่าแก้วเกล้านะคะ วันนี้ในโปรให้ราคา 250 บาท จัดส่งฟรียกกระถางไปเลยค่ะ มีเก็บปลายทางด้วยนะ กระถางแรกนำเสนอวันนี้แก้วเกล้าค่ะ แก้วเกล้าเป็นไม้ใบกลมประเภท โกสนใบแดงแดงเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยทีเดียว กระถางที่ 1 แก้วเกล้าค่ะ สนใจก็ทักแชทมาได้นะคะ ต่อไปกระถางที่ 2 ชื่อเป็นมงคลอีกแล้วค่ะ เติมเงิน เติมเงิน โอ้โห พุ่มแม่พันธุ์สวยงามมากเลยทีเดียว เห็นไหมคะ มีหลายช่อหลายกิ่งกันด้วยนะ โอ้ย สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เติมเงินนะคะ เติมเงินเข้าบ้านเข้าเรือนนะ มงคลมากเลยค่ะ กระถางที่ 3 ค่ะ ชื่อเป็นมงคลอีกเช่นเคยค่ะ ต้นนี้เพชรมงคลค่ะ มีหลายช่อหลายกิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้นับเพียงช่อหลักๆนะคะ 8 ได้ไซส์พุ่มไปเลย พุ่มแม่พันธุ์ไปเลยค่ะ 250 บาท เพชรมงคลค่ะ กัดสีแดงแดง วันนี้จะนำเสนอเฉพาะไม้ที่แบบกัดสีแดงๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบประเภทใบกลมนะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ กระถางต่อไปนะคะ เป็นราชินีแห่งโกสนตั้งไว้แบบนั้นนะคะ มีชื่อว่าบุษรินนั่นเอง บุษรินค่ะ เป็นประเภทไม้ใบกลมใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ใบกลมของเขาจะใหญ่กว่าฝ่ามือแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยทีเดียว เป็นพุ่มแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่นำเสนอวันนี้นะ 250 บาทจ้า ส่งฟรีค่ะ ยกกระถางกันไปเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ชื่ออะไรอ๋อ ชื่อว่ามหาอำนาจเห็นไหมคะ โห มหาอำนาจ ทรงพลังทรงอำนาจเป็นอย่างยิ่ง นำไปประดับบ้านประดับเรือนเนี่ย มีโชค มีลาภนะคะ มหาอำนาจ ถ้าหากสนใจก็ทักแชทนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 063 697 4664 ทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะสนบางใหญ่วันนี้มีมาอวดกัน 1 กระถางนะคะ แล้วก็ให้ไปในราคา 250 บาท ใบกลมๆกัดสีแดงๆ ใบใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ ส่งฟรียกกระถางด้วยนะคะ บางใหญ่ค่ะ บางใหญ่ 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 ใครอยู่บางใหญ่รับไปประดับได้เลยนะคะ โกสนบางใหญ่ค่ะ หากสนใจ